จากการสำรวจพบว่าผักสดบางชนิดมีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของไข่พยาธิสูง หากล้างไม่สะอาด โดยเฉพาะผักที่มีลักษณะเป็นซอกหลืบ หรือสัมผัสกับดินได้ง่าย สิบ อันดับผักที่พบพยาธิปนเปื้อนมากที่สุด จากการสำรวจของสำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ คือ หนึ่ง ขึ้นฉ่ายฝรั่ง หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สอง สะระแหน่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ใบบัวบก ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ ผักชีไทย สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ห้า หอมหรือต้นหอม สี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หก ผักชีฝรั่ง สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ผักกาดขาวจีน ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แปด ผักสลัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก้า โหระพา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ผักบุ้งจีน หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อควรระวังสำคัญ การปนเปื้อนมักมาจากการใช้ปุ๋ยจากมูลสัตว์ที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้ออย่างถูกต้อง ผักเหล่านี้สามารถทานได้ แต่ต้องเน้นการล้างทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันก่อนรับประทานเสมอ วิธีลดความเสี่ยงพยาธิจากการกินผักสดได้คือ หนึ่ง ล้างด้วยน้ำสะอาดไหลผ่าน เด็ดเป็นใบๆ แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดไหลผ่านอย่างน้อย สอง นาที พร้อมใช้มือถูเบาๆ สอง แช่น้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชู แช่ผักในน้ำผสมเกลือป่น หรือน้ำผสมน้ำส้มสายชูในอัตราส่วนที่เหมาะสม เช่น เกลือ สิบห้ากรัม ต่อน้ำ สี่ ลิตร หรือน้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ สี่ ลิตร ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง เน้นการซอกซอน สำหรับผักที่มีซอกหลืบเยอะ เช่น กะหล่ำปลี ผักกาดขาว ควรแกะหรือเด็ดใบออกเป็นชั้นๆ ก่อนล้าง แหล่งที่มา เลือกซื้อผักจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ มีมาตรฐานการผลิต หรือเป็นผักที่ได้รับการรับรอง ปรุงสุก การปรุงอาหารด้วยความร้อน เช่น ลวก ต้ม ผัด เป็นวิธีที่มั่นใจได้ว่าจะสามารถฆ่าพยาธิและไข่พยาธิได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามข้อมูลจากการสำรวจในประเทศไทย ผักที่พบการปนเปื้อนของพยาธิในปริมาณที่น้อยกว่า เมื่อเทียบกับผักที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ขึ้นฉ่ายฝรั่ง สะระแหน่ ใบบัวบก ได้แก่ โหระพา ผักบุ้งจีน ผักสลัด ผักกาดขาวจีน ข้อสังเกตสำคัญ หนึ่ง ผักสลัด และโหระพา อยู่ในกลุ่มที่พบการปนเปื้อนในสัดส่วนที่ต่ำกว่ากลุ่มนำ เช่น ขึ้นฉ่ายฝรั่ง หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และสะระแหน่ หกสิ สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ผักที่ล้างง่ายและมีผิวเรียบ มักจะมีความเสี่ยงต่ำกว่าผักที่มีซอกหลืบ หรือกาบซ้อนกัน สาม ผักที่ปลูกแบบไร้ดิน ไฮโดรโปนิกส์ โดยทั่วไปถือว่ามีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนไข่พยาธิจากดินและมูลสัตว์ที่ใช้เป็นปุ๋ยน้อยกว่ามาก แต่ยังคงต้องล้างทำความสะอาดเพื่อป้องกันการปนเปื้อน ระหว่างการขนส่ง หรือการสัมผัส สรุปคือ แม้แต่ผักที่พบการปนเปื้อนน้อยที่สุด ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ การล้างทำความสะอาดอย่างถูกวิธี และทั่วถึงทุกครั้งก่อนรับประทาน ไม่ว่าจะเป็นผักชนิดใดก็ตาม
การใช้น้ำยาล้างผักมีทั้งข้อดีและข้อควรระวังค่ะ โดยสรุปแล้ว น้ำยาล้างผักจะดีต่อสุขภาพ ก็ต่อเมื่อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย และล้างตามขั้นตอนอย่างถูกต้องค่ะ ข้อดีของน้ำยาล้างผักต่อสุขภาพนะคะ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพในการขจัดสิ่งปนเปื้อน ช่วยชาล้างสารเคมีกำจัดศัตรูพืช หรือยาฆ่าแมลง สารเคมี และยาฆ่าเชื้อโรคที่ตกค้างบนผิวผัก ได้ดีกว่าการล้างด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว ช่วยกำจัดไข่พยาธิ เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจเป็นสาเหตุของโรคทางเดินอาหาร เช่น ท้องเสีย ท้องร่วง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ขจัดสิ่งสกปรกและคราบมัน น้ำยาบางชนิด ช่วยขจัดคราบขี้ผึ้งหรือคราบน้ำมันที่เคลือบผิวผลไม้ หรือสิ่งสกปรกที่ติดแน่นตามซอกหลืบของผักได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ข้อควรระวังและข้อเสียที่อาจเกิดขึ้น หนึ่ง สารเคมีตกค้างจากน้ำยาเอง ถ้าใช้น้ำยาในปริมาณที่มากจนเกินไป หรือล้างด้วยน้ำสะอาดตามหลังไม่เพียงพอ สารเคมีในน้ำยาอาจตกค้างบนผัก และเข้าสู่ร่างกายได้ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการแพ้ หรือสะสมในระยะยาวได้ค่ะ ควรหลีกเลี่ยงน้ำยาที่มีส่วนผสมของสารเคมีรุนแรง เช่น สารฟอกขาวหรือฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ สอง การสูญเสียวิตามิน การแช่ผักในน้ำนานเกินไป ไม่ว่าจะแช่ด้วยน้ำยาหรือสารละลายอื่น อาจทำให้วิตามินที่ละลายน้ำได้ เช่น วิตามิน บี และวิตามิน ซี ละลายออกมาในน้ำ ทำให้คุณค่าทางโภชนาการลดลงได้ค่ะ คำแนะนำเพื่อความปลอดภัยในการใช้น้ำยาล้างผัก หนึ่ง เลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย เลือกน้ำยาล้างผักที่มีส่วนผสมสกัดจากธรรมชาติเป็นหลัก เช่น สารสกัดจากมะพร้าว ข้าวโพด หรือผลไม้รสเปรี้ยว และควรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทดสอบว่าไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะ สอง ใช้ตามปริมาณที่กำหนด อ่านและปฏิบัติตามคำแนะนำบนฉลากอย่างเคร่งครัด ห้ามใช้ปริมาณมากเกินความจำเป็นค่ะ สาม. ล้างด้วยน้ำสะอาดซ้ำอย่างทั่วถึง ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือ การล้างผักด้วยน้ำสะอาดไหลผ่านซ้ำอย่างน้อยสองครั้ง หลังจากแช่น้ำยาแล้ว เพื่อให้แน่ใจว่าได้ชะล้างสารเคมีจากน้ำยาออกไปจนหมดค่ะ สี่. ทางเลือกอื่นที่ปลอดภัย หากกังวลเรื่องสารเคมีในน้ำยาล้างผัก การใช้น้ำเปล่าไหลผ่าน น้ำเกลือ น้ำส้มสายชู หรือเบกกิ้งโซดา ก็เป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยเช่นกันค่ะ สรุป น้ำยาล้างผัก เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในความสะอาดได้ แต่ผู้บริโภคต้องตระหนักถึงวิธีการเลือก และวิธีใช้ที่ถูกต้อง เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดและหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ
ขอให้ท่านผู้ชมเจอแต่สิ่งดีๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ